สวัสดีค่ะ อันดับแรกเราต้องถามก่อนเลยในไหทองคำเราดังเปรี้ยงป้างมากทั้งลำไย
ครับ ครับ
ทั้งยูกิ
ครับ
อันดับแรกเราถามลำไยก่อนเรื่องประเด็นปลากระป๋องค่ะในห้าง
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
ปลากระป๋องก็ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็น้องอาจจะเป็นการที่รู้เท่าไม่ถึงการว่ามันไม่เคยมีเคสไม่เคยมีเคสแบบนี้มาก่อนนะครับก็
อืม ค่ะ
ถ้ามันมีกลิ่นก็ต้องไม่กิน
อืมอืมอืม
นะครับก็ต้องดูว่ามีกลิ่นจริงไหมนะครับถ้าไม่มีกลิ่นนะครับก็อาจจะมีได้เพราะวาแต่ว่าโดยความเชื่อของแต่ละคนอาจจะคิดว่าอันไหนที่มันหมักไว้เยอะๆนะครับมันอยู่ในกระป๋อง
ค่ะ อืม่ ค่ะ
มันก็อาจจะมีกลิ่น
อืม
นะครับแต่มันคงจะไม่เหมือนปลาร้ามั้งเพราะว่าปลาร้ามันยังมีกลิ่นโหน่งๆกินตุๆบ้างแต่ยี่ห้อของไหทองคำไม่มีกลิ่นนะไม่คาวไม่หวานไม่ตกตะกอนแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย
ค่ะค่ะอา <chuckles> เออ ค่ะจริงๆพอหลังจากที่เกิดว่าเห็นรูปใน
นะครับ
social อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จัดการเรื่องนี้หรือว่าแบบมีการได้ บอกลำไยอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างคะ
ครับก็ ระมัดระวังแล้วล่ะบอกว่าถ้าเป็นเคสอย่างนี้ถ้าเรากินอีกทีนึงเนี่ยคนถึงตรงนั้นเราไปซื้อยี่ห้อที่ไม่มีกลิ่น มันก็จะมีกลิ่นอยู่ดีถ้าคนเชื่อว่าปลากระป๋องคือมีกลิ่นบางคนกลิ่นเนี่ยมันไม่รู้ว่าคนนี้หอมหรือไม่หอมบางคนบอกว่ากะปินี่มันหอมเขาก็อาจจะว่าไม่เหม็นก็ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนปลาร้าที่มันโหน่งบางคนอาจจะว่าแซ่บแบบนี้ชอบอะไรเงี้ย
เออ <chuckles> เออ
คือความเหม็นความหอมความชอบเนี่ยนานาจิตตังแต่ก็ถ้าเป็นไปได้หลังจากนี้ก็ไม่กินนะครับก็คงไม่ให้เกิดขึ้นในส่วนของ
ค่ะ อืม
กินปลากระป๋องทานปลากระป๋องที่สนามบินเนี่ย
อืม
ก็ต้องขอโทษขออภัยทั้งเหล่า FC แล้วก็เพื่อนร่วมเดินทางด้วยนะครับก็คงไม่กิน
<chuckles> หลายๆคนเขาก็บอกว่ามาเจอโพสต์อาจารย์ประจักษ์ชัย
ใช่ ครับ ครับไม่ได้ตั้งใจเลยก็เห็นน้องๆก็โพสต์กันเล่นๆกลายเป็นประเด็นก็เป็นเรื่องแปลกตั้งแต่มีประเทศไทยมาก็ไม่มีใครกินปลาร้าใครกินปลากระป๋องที่สนามบินก็เป็น
อืมๆๆ ปลากระป๋อง
case study ได้ฮะหลังจากนี้ก็ปรับปรุงฮะ
เออ เออแล้วในส่วนของที่เรื่องอาจารย์ประจักษ์ชัยโพสต์ล่ะคะอันนั้นคือเป็นขำๆเนาะที่บอกว่าเดี๋ยวจะ
ตั้งใจ เพราะว่าผมทำแบรนด์ปลาร้าแล้วก็ซอสผัดกะเพราพริกแห้งอยู่แล้ว
เออ
กำลังจะวางแผงนะครับไหปรุงแล้วก็ยาดมไหหอมพอมาคิดถึงปลากระป๋องก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งเป็นอีก
เออ
production หนึ่งนะครับที่เราน่าจะมีเพราะว่ามันอยู่ในครัว
อาอาๆๆ
ครัวไทยสู่ครัวโลก ครัวไทยสู่ครัวโลกมันน่าจะมีแบบมองเข้าไปในครัวน่าจะมีตั้งแต่ปลาร้าน้ำปลากะปิ
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับก็เลย
อาก็คือเครื่องก็คืออุปกรณ์ในครัว
ใช่คือ
ของครัวคู่ครัว
ในยุคนี้มันต้อง ทำเพลงควบคู่กับทำแบรนด์นะครับมันเป็นเขาเรียกว่า
อืม
สินค้าต่อเนื่อง
ค่ะ
production ต่อเนื่องกับสิ่งที่เรามี
ค่ะ
ไหทองคำที่เป็น ชื่อเสียงระดับประเทศแล้ว
อืม
แบรนด์มันแข็งแรงเราก็ตั้งใจอยากจะ ทำเพราะว่า ขนาดแบรนด์อื่นเนี่ยเขายังจ้างลำไยหรือยูกิเป็นพรีเซนเตอร์เป็นรีวิวเลยฉะนั้นมันคงจะไม่เป็นเรื่องที่ไกลเกินฝันที่เราจะทำแบรนด์อะไรที่มันแข็งแรง
อืมๆๆ ค่ะ ถือว่า ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลย
ใช่ครับเป็นจอมพลิกอุกิจอยู่แล้วครับ
แล้วแน่นอนพรีเซนเตอร์
ครับ
ก็ต้องเป็นลำไยไหทองคำ
ก็ต้องมีลำไยครับเพราะว่าเขาไปจั่วที่ปลากระป๋องไว้ที่สนามบินแล้วผมชอบครับผมชอบ
<laughs> อะมาถึงลูกสาวอีกคนนึงค่ะน้องยูกิ
ครับ ครับ
จากประเด็นนั้นที่อาจารย์ประจักษ์ชัยไปแซวเขาเลยกลายเป็นประเด็นเลย
ครับ เบาได้เบาใช่ไหม
อืม
ก็
<laughs>
ตอนแรกก็แค่ปามๆนะ ว่าปามๆว่าถ้ามันอาจจะรัดเกินไปหรือว่าคนดูอาจจะไม่ได้โฟกัสตรงหน้าตาความสวยแล้วไม่ได้โฟกัสที่หุ่นแล้วเขาไปโฟกัสที่
ค่ะๆ อืม
ชุดแล้วก็เบาๆเบาได้เบานะลูกอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะจริงๆในการเตรียมตัวในการออกงานน่ะค่ะของศิลปินทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้มีการลองชุดอะไรแบบนี้ไหมคะอาจารย์
ครับ มีฮะ ลำไยก็เหมือนกันครับทุกคนนะครับก็มา
ค่ะอืมๆๆ
fitting แต่วันนั้นอาจจะด่วนอาจจะเชื่อมั่นว่าการเคยตัดด้วยกันแล้ว หุ่นไซส์ทรงประมาณนี้ก็เลย
อื มๆๆ
ถือใจซื่อ
ค่ะ
ถือใจซื่อ
อืม
ก็ เหนือการควบคุมอีกอันนั้นเพราะว่าเขาใกล้เข้าสู่รายการเวลากำลังเข้าแล้วก็คงจะวิ่งไปเปลี่ยนชุดไม่ทันหรือวันนั้นได้เอารถตู้ไปไหม
อืมๆๆค่ะ อา
ถ้ารถตู้วันนั้นเขาย้ายบ้าน
ค่ะ
เขาเอาชุดคือมันไม่ได้มีคิวที่จะไปแสดงอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เอาชุดเตรียมไปเพราะว่าเขาย้ายคอนโดมาอยู่ที่
ค่ะ
บ้านที่ซื้อใหม่ก็อาจจะยังไม่ได้เตรียมตัวที่จะเอาชุดแสดงขึ้นไปด้วย
อื มๆ ค่ะ
ปกติน้องก็ต้องมีชุดแสดงติดรถอยู่แล้วแต่ถ้าวันนั้นบอกว่าจะเอากำลังย้ายขนบ้านอยู่ขนของอยู่อาจจะเอาเสื้อผ้าไว้
อา อาๆค่ะ อืม
ลงไว้ก่อนแล้วก็เอารถตู้ไปขน
ค่ะ อืม
ประมาณนี้บางทีไม่มีรถกระบะเนาะ
ค่ะๆ
ก็เลยอาจจะเอาขนลงแล้วก็เวลาไปถ่ายรายการต่อมาเลยยังไม่ได้เตรียมชุดที่จะไปแสดง
อืม
ก็เลยเหมือนกับ ดีไซเนอร์หรือว่า costume น่ะ
อา
นั่ง Grab มาส่งหรือว่าขับรถส่วนตัวมาส่งไม่ทราบได้
อืม อาค่ะ
ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ fitting ก็คือดูแต่ทรงดูแต่แบบเฉยๆประมาณนี้แต่
ค่ะ อืม อืมๆๆค่ะแล้วจริงๆพอหลังจากเกิดเรื่องเนี้ยค่ะมีการได้คุยกับน้องหลังบ้านไหมคะอาจารย์
ก็ถามความรู้สึก
อืม
ว่าดราม่ามาเยอะขนาดนี้ เรารับได้ไหมเราเข้มแข็งไหม
อืม
มันแก้ไม่ได้แล้วเนี่ยมันเป็นภาพจำแล้วถ้าเรากล้าตัดสินใจใส่ชุดแบบนี้อาจารย์จะไปประกวดส่งไปประกวดมิสแกรนด์นะเพราะว่าคือเรื่องใส่ชุดว่ายน้ำเป็นเรื่องจิ๊บจ๊อยไปแล้วตอนนี้ก็คือผมเลยบอกว่าถ้างั้นก็เพิ่มเลเวลของลำไยเพิ่มเลเวลของน้องยูกิ
ค่ะ เออ ยูกิ
ให้แรงไปเลยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเรา
อ๋อให้มีความโตขึ้น
ข้ามไม่โตขึ้นเพราะแต่ก่อนเราคิดว่าถ้าแรงมากไปจะดอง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 ก็กลัวFC แฟนคลับว่าจะไปเหมือนพี่ลำไยเราก็ไปอยากให้มันสุดโต่งสุดโต่งด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมค่ะ อืม
ก็พยายามที่จะ ให้แยก part กันด้วยนะครับถ้างั้นมันจะแรงเหมือนกันแต่พอน้องมาร่องนี้บอกว่าหนูรับได้ค่ะพ่อหนูเป็นได้หนูใส่ได้
อืม อื ม ค่ะอืม
ก็ไม่มีปัญหาครับก็ถ้างั้นเวทีประกวดนางงามต่างๆเราอาจจะต้อง ต้องปล่อยไปต้องมีบ้างละถ้ามันเป็นไปได้
ก็ต้องมี <chuckles> เออค่ะ
นะครับเพราะว่า 160 170 เซนอายุ 18แล้วนะครับก็หุ่นนางงามหุ่นเนี้ยก็น่าจะเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่เราอยากจะสร้าง
อืม ใช่ใช่ค่ะ อืมแต่น้องก็โอเคทุกอย่าง
ครับใช่ครับ
อืมค่ะอีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถาม drama นะคะ
ครับได้
ที่มีการลงในคลิปอะค่ะมีค่ะเขาลงคลิปว่ามีการที่เทงาน
ครับ อ๋อ
ของน้องลำไยที่จะเอาไปเล่นที่ต่างประเทศ
ครับไม่เป็นความจริงเพราะว่าเมื่อเช้านี้คนเอามาให้ผมดูเยอะมากเขาตกใจว่าผมเทงาน
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้ผมสามารถที่จะฟ้องหมิ่นประมาทได้เลยเพราะว่าเอ่ยชื่อผมเยอะมากว่าในห้างประจักษ์ชัยเทงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ได้ซื้อผ่านค่ายด้วยไปซื้อผ่านโบรกเกือร์นะครับโบรกเกอร์มาเอาคิวเมื่อ
อ ม
5-6 เดือนที่แล้วชื่อคุณฝนเอาไปตั้งใจว่าจะขาย12คิวนะครับ
ค่ะ อืม
ก็รับราคา rate card ไปจากตึกนะครับแล้วก็
อืมค่ะ
จะเอาไปที่ยุโรป12คิวเดือนกรกฎาคมปีหน้า
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งเราเพิ่งไปมา9ประเทศเขาก็บอกว่าแฟนคลับแฟนเพลงอยากจะได้มากเพราะว่า
ค่ะ อืม อา
ตอนนั้นมันไม่พอ
ค่ะๆอืมๆมีการติดตาม
มันยังค้างอยู่แล้วคนก็ยัง กระแสตอบรับก็ยังดีมาก ก็เราอยากจะไปบราซิลเราอยากจะไปอเมริกาอยู่แล้วปีหน้าเราตั้งใจที่จะไปอเมริกาเรามีคิวแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
แต่พอเขามา อ้อน มาขอมากๆเราก็ ถ้ายังมีกำลังที่จะซื้อใน rate เนี้ยเราก็โอเคเราก็พร้อมที่จะไปยุโรปอีกรอบหนึ่งในปีนี้ไปทุกปีเลยก็ว่าได้กลัว
ค่ะๆอามักกะตัน
FC แฟนเพลงเขาเบื่อไงอยากจะเว้นวรรคนิดนึงเพราะเราก็ไปยุโรปเราไป เนี่ยเราเพิ่งกลับมาจากออสเตรเลีย
อาค่ะ
ก็เสียงตอบรับก็ดีมากเลยนะครับ ที่เขาโพสต์ว่าผมเทคิวเนี่ยไม่ใช่เลยเพราะซื้อผ่านโบรกเกอร์แล้วก็มัดจำก็ไม่ได้ผ่านเรา
อืม อืม
ซึ่งจริงเราก็เช็คมาแล้วว่าอ๋อคนคนนี้เคยมีปัญหานะครับแต่ก่อนเนี่ยเวลามีดราม่า อะไรของไหทองคำหรือดราม่าเกี่ยวกับลำไยเขาก็จะไปคอมเมนต์อยู่ตลอดคือโจมตี
ค่ะ อืม
ทำให้ภาพลักษณ์ของลำไยหรือค่ายไหทองคำไปในทางที่เสื่อมเสียตลอดอยู่แล้วซึ่งเราโอ้ยเราไม่ปลื้มคุณ
อืมๆๆ ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยไม
ค่ะ
่ไปกับคนนี้นะเขาดูแลดีไม่ดีเราไม่รู้แต่เราเช็คใต้เมนต์แล้วเราเช็คหลายๆอย่างที่เขาเคยกระทำกับองค์กรของเราเราก็กินข้าวผ่าหัวใจเหมือนกันเราก็มีเจ็บเนื้อหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อเหมือนกันเราก็พอ
อืมๆ ค่ะ อืมๆ
พูดมาหลายๆดราม่าที่เราไปเห็นเขาคอมเมนต์นะเรารู้สึกว่าเราไม่โอเค
อืม
คุณแอนนาซึ่งเป็นแฟนผมเนี่ย ก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับพี่ประจักษ์เลยนะเขาก็ซื้อกับคุณผลแล้วก็ซื้อผ่านคุณแอนนาด้วยแล้วอยู่ๆมาบอกว่าผมเทคิวนะครับผมไม่ได้อยู่ในส่วนของการขายงานผมเป็นส่วนการสร้างงานแล้วก็
อืม ค่ะ
PR องค์กร ปั่นกระแสสร้างกระแส
อืม
ขยันขยายขยี้
ค่ะแต่ในกรณีที่เขาบอกว่ามีการจ่ายมัดจำมีการอะไรนั่นนู่นนี่ไปแล้วอันนี้
ในส่วนของโปรไฟล์ของค่าย อ๋อจ่ายมัดจำก็คุณก็จ่ายกับ คุณผลที่เป็นโบรกเกอร์พอเราแจ้งว่าคนนี้เขาไปโพสต์ว่าเขาจะมาในคิวลำไยเราบอกว่าไม่ใช่นะเราคงไม่สบายใจกับที่จะไปร่วมกับคนบุคคลคนนี้
อืม ค่ะ อา
นะครับ เราขอไม่ไปกับทีมนี้แค่นั้นเองคุณแอนนาบอกครับไม่ใช่ประจักษ์เลยนะครับคุณแอนนาบอกว่า
อืม อืม
ผมยังไม่รู้เลยว่าขายให้ใครบ้างในคิวที่จะไปยุโรปเพราะมันอยู่ที่
อาค่ะ
โบรกเกอร์หรือผู้จัดที่รับคิวไป12คิวว่าจะแตกกระจายให้ใคร
อืม
พอเราไปเจอคนนี้ว่าอยู่ในผัง คุณแอนนาก็บอกว่า ไม่โอเค
อ
ไม่ไปกับล็อตนี้ไม่ไปกับทีมนี้
ืม ค่ะ ก็คือหมายความว่าถ้างั้นมันก็คือเป็นการสนทนากันผิดพลาดกันใช่ไหมคะ
ก็
กับทางโบรกเกอร์เองด้วย
ใช่ก็ต้องคุยกับทางโบรกเกอร์ครับเงินมัดจำเขาจะคืนยังไงก็แล้วแต่ทางโบรกเกอร์ไปเพราะว่าเราไม่ได้
อืมเพราะว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกับตัวของเรา
เกี่ยวกับเราครับไม่มีสลิปนี่ที่จริงถ้าผมอยู่ในประเทศไทยเนี่ยผมฟ้องหมิ่นประมาทได้ทันทีเลยเพราะว่าทำให้ผมเสียหายชื่อเสียงมากเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเป็นคนจังหวัดไหนหรือจะกลับมาตายที่กรุงเทพไหมหรือจะกลับมาตายที่ประเทศไทยไหมหรือจะไปหรือว่าได้สามีเป็นคนต่างชาติแล้วจะ
อือฮึ
ไปฌาปนกิจศพอยู่ที่ยุโรปก็สุดแล้วแต่
โอ้โฮ ค่ะ
ถ้ามาเหยียบประเทศไทยเมื่อไหร่ผมเอา อาจจะขึ้นศาลด้วยก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามีไทม์ไลน์ที่จะมาประเทศไทยไหมอยากเจอ
อืม โอเคค่ะและนี่ก็คือคำตอบจากนายห้างนะคะอะหนูขอทิ้งท้ายเลยค่ะนายห้างค่ะขอฝากหน่อยว่าตอนนี้ไหทองคำเราบูมมากมีรักมากมายหลากหลายเลยตอนนี้
นะครับ ครับผมเห็นกระแสของตลาด แฟร์ในห้าง กำลังได้รับ ความนิยมตอบรับเป็นอย่างดี
ค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นพี่ๆดาราเป็นพี่ๆศิลปินหลายๆท่าน
ค่ะ
แต่ว่าในเวของค่ายเพลง เพิ่งมีค่ายไหทองคำค่ายแรกที่ จัดงานแฟร์ในห้างซึ่งแต่ก่อนเราไปในส่วนของการเป็นศิลปิน
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปเล่น1ชั่วโมงหรือ40 นาทีนะสร้างความบันเทิงแต่ตอนนี้เราเริ่มวาง
สร้างความบันเทิง
โปรเจกต์ใหญ่แล้วก็มีสปอนเซอร์หลัก
ค่ะ
หลายๆท่านบอกว่าน่าจะทำได้นะประจักษ์ชัยมีศิลปินในมือซึ่ง
อืม อืม
เราไม่ได้ใช้แค่ศิลปินในค่ายเราอยากให้แต่ละค่ายมาสร้างความบันเทิงหลากหลายค่ายใหญ่แกรมมี่
ค่ะ
RS ท็อปไลน์ค่ายอินดี้ทั่วประเทศเลยซึ่งเป็นพันธมิตรกับเราอยู่แล้ว
อา อา ค่ะมาร่วมจอยกัน
มาร่วมจอยกันมาสร้างรายได้มาสร้างงานให้กับศิลปินในค่ายด้วยกันเราจะไม่เอาแต่ว่าให้ต้องคำให้ต้องคำต้องคำประมาณนี้อันนี้ก็ยังวันเปิดนะครับก็ยังไม่ได้ลำไยมาวันเปิดในเคสนี้ก็ยังมีน้องยูกิแล้วก็น้องการทัศนะจากแกรมมี่โกลด์แล้วก็น้องดิดคิตตี้
อืม ค่ะ ค่ะ
วันที่ 9ก็จะมาอีกนะครับก็หลากหลายค่ายมากต่อไปเราจะวางศิลปินเบอร์ใหญ่ๆนะครับมาแล้วห้างแตกและกรี๊ดแน่นอนแต่นี่มันด่วนเพราะว่าเราเตรียมงานนี้ประมาณแค่เดือนเดียว
อา โอเค ค่ะ
เราได้คิวปุ๊บเราเล่นเลย
อา
ถ้าไม่เล่นเกมนี้ไม่เล่นเร็วเราก็จะไม่ได้เล่นอีกยาวประมาณเดือนมีนา
อืม
เพราะว่าคิวเนี่ย คนนั้นออกแฟร์นี้ออกบูธนี้ออก เทศกาลดนตรีนี้ออกเทศกาลอาหารนี้ออกก็จะมีคนเสียบเสียบเสียบอยู่แล้วเพราะว่ามีแต่เบอร์ดังๆพี่ๆที่เขาทำสำเร็จก่อนแต่เราก็มาสร้างความบันเทิงอีกร่องหนึ่งเป็นสายบันเทิงสายเพลงครับ
อา ค่ะ ค่ะอาเป็นอีกมูดหนึ่งเนาะจะได้มาเจอ
ก็ฝากไว้ ทั่วไทยด้วยนะครับ ทุกจังหวัดที่มีห้าง ดังๆห้างใหญ่ๆนะครับเราจะไปนะครับเซ็นทรัลทุกสาขาเราก็จะขอคิวกับทางท่านผู้บริหารทางเซ็นทรัลทุกสาขาอย่างวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับผู้บริหารเซ็นทรัลนครสวรรค์ด้วยนะครับผมที่ให้โอกาสเราวันนี้ครับ
ค่ะ